สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ป้าป้าเราไปขอเปลือกทุเรียนแม่มณีมา แม่มณี ตลาดอัยรา ได้มาโอ้โหแม่มณีนี่ให้มาแบบ เป็นเข่งๆเลย น่ารักจริงๆ ใครสนใจททุเรียนพันธุ์ดี กินอร่อย ไปที่ร้านแม่มณีนะจ๊ะ ตลาดผลไม้อัยรา อันนี้ เราเคยทำคลิปเกี่ยวกับ ปุ๋ยโพแทสเซียม เคยทำไปแล้ว คือสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล แล้วก็ใส่น้ำให้ท่วมๆแล้วหมักเอาไว้เลยหนึ่งเดือน แล้วค่อยตักผสมน้ำ ผสมน้ำของเราก็ไม่มีสูตรตายตัวนะเอาเป็นแก้วกาแฟแล้วกัน ตักมาหนึ่งแก้วกาแฟ ใส่ น้ำยี่สิบลิตร สิบลิตรก็ได้แล้วราดต้นไม้สามวันครั้งเจ็ดวันครั้งแล้วแต่สะดวก แล้วแต่ใครสะดวก เขามีงานวิจัยนะเปลือกเอ่อ ถ่าน เอาไปเผาจากเปลือกทุเรียน เขาไปช่วย เอ่อ ดูดซับ พวกโลหะหนักในดินได้ด้วยไปค้นหาข้อมูลเอานะจ๊ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยได้เท่านี้แหละ นี่เดี๋ยวเราจะทำอะไรดู อันนี้ อึบ ของเรามีน้ำหมัก มีจุลินทรีย์จากน้ำหมักเศษอาหารที่จะเป็นตัวช่วยย่อย ช่วยเร่งให้เขาย่อยสลาย ตัวนี้ เราก็สามารถเติมน้ำตาลทรายลงไปได้แล้วก็เติมตัวนี้ลงไปได้ ทีนี้ไอ้นี่ไอ้นี่ทำไง อันนี้อันนี้ <laughs> เห็นไหมเป็นปุ๋ยได้หมดอะ โพแทสเซียมก็ไปช่วยให้ พืช ที่เป็นไม้ผล เข้าสีสวยงาม แล้วก็ลูกใหญ่ผลใหญ่เออนี่คุณสมบัติของปุ๋ยโพแทสเซียมในนี้ก็มีไนโตรเจนมีฟอสฟอรัสด้วยแต่ โพแทสเซียมเยอะกว่า เนี่ยเราสามารถทำแบบนี้ได้ถ้าบ้านใครไม่มีก็ต้องตามสูตรนะสามกิโลต่อน้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโล ถ้าหกกิโลก็น้ำตาลทรายแดงสองกิโลถ้าเก้ากิโลก็ทำไป มันมีงานวิจัยอยู่นี่อันนี้ทำไงเอามารอง ฮะรองไว้ รองไว้แบบนี้อุ้ยนี่เป็นลูกเลย <laughs> ฮะแม่มณีให้มาเป็นลูกเลย ฤดูทุเรียน เฮ้ยเดี๋ยวกันเอาไปใส่นู่นดีกว่า เนี่ยไปใส่แบบนี้ รองไว้ในกระถาง แบบนี้นะ เออ นี่รองไว้แบบนี้ เอาน้ำหมักจุลินทรีย์ช่วยย่อยก่อน เนี่ยให้สาดเข้าไปแบบเนี้ย มีจุลินทรีย์แล้วน้ำพวกนี้ ทำไงต่อจ๊ะ เติมดินเข้าไป เดี๋ยวนะ เติมดินเข้าไปเลย ทำให้ดู สำหรับมือใหม่หัดปลูกแต่คนที่มือเก่าๆรู้แล้ว คนที่มีประสบการณ์ในการปลูกพืชผักมานานรู้แล้วว่าเปลือกทุเรียน มีประโยชน์มาก มีงานวิจัยในการเผาโผเผาเอาไปเผา ทำถ่าน อืมเขามีงานวิจัย เสร็จแล้วปลูกเลย ใครอยากปลูกอะไรก็ตามใจ นะจ๊ะ นี่อย่างนี้อันนี้เราปลูก ของสิริรัตน์ ออร์แกนิกการ์เด้นให้มา โรยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวถ้าขึ้นมาก็แยกเอาแล้วกัน แค่นี้เอง รดน้ำ โอ้ยก้มมากก็ไม่ได้นะเท่าแล้ว แล้วที่เหลือก็เอาไปใส่ตามต้นไม้ กระถางต้นไม้ได้ อย่าให้เขาย่อยเร็วก็รดราด น้ำหมักต่างๆที่มีจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้อุ้ยตายเลย ติดดอกดีดี อันนี้ก็ให้ดอกให้ผล พอสมควร เนี่ยถ้าได้พวกปุ๋ยโพแทสเซียมเข้าไปนะมะเฟืองหวานลูกจะโต เนี่ยอยากให้ย่อยเร็วๆก็สับๆเอาใครขยันสับก็สับเอาแล้วกันแต่เราไม่มีเวลาไม่มีแรง <coughs> นี่ใส่ในมะนาวด้วย เราอาศัยรดน้ำด้วยน้ำหมักของเราไงเขาจะย่อยสลายเร็วมากพวกนี้ ถ้ามีจุลินทรีย์ช่วยย่อย เขาก็จะ ย่อยเร็ว แล้วก็ธาตุอาหาร ก็จะไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงผล ให้ลูกใหญ่ ใส่หมด ใส่เพอะแม่มณีให้มาเยอะจัด ทีนี้น้ำเดี๋ยวกัน ไอตัวนี้ทำไงจ๊ะ ของเรามีของเรามีตัว จุลินทรีย์ช่วยย่อยไงเพราะฉะนั้นน้ำตาลทรายแดงเราก็ไม่นี่ละ ไม่ต้องใส่แบบหลายกิโล เพราะอยู่ในนี้ก็หลายกิโลอยู่ เราใช้วิธีนี้ นี่ อันนี้นะ รสราดแบบนี้ เนี่ย เออ ใครมีน้ำตาลทรายแดงก็ใส่เข้าไปนะจ๊ะ อ่ะใส่ไปอีก เฮ้ย อย่าทิ้งนะ ละมุดเงาะช่วงเนี้ยที่เป็นหน้า ที่เป็นฤดูของเขาเนี่ย เปลือกเงาะ เปลือกมังคุด สองตัวนี้มีรสฝาด มีสารแทนนิน เอาไป หมัก ทำ ฆ่าเชื้อโรค เชื้อราในดินได้ เดี๋ยวก่อนอันนี้มันเยอะ แต่จริงๆเดี๋ยวเขาก็จะย่อยนะ เราคอยมากดกดเขาเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะย่อย เอาออกไปนู่นก่อน ออกไปตรงนี้ก่อน พวกเราที่รักการปลูกจะเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องปุ๋ย การดูแล เนี่ยสารพัดเนี่ยเอามาจาก พวก ช่องที่เขามีประสบการณ์น่ะ แล้วก็งานวิจัย ของกรมวิชาการเกษตร มอเกษตร ทั้งหลายเนี่ย ให้ไปศึกษานะจ๊ะ เราก็ได้ข้อมูลมาจาก พวกกรมวิชาการเกษตร มอเกษตร แล้วเราก็จะมีปุ๋ย ถังนี้ก็ เคยเคยมีแล้ว เคยทำแล้ว แล้วมันหมดไปแล้วไง ใช้จนหมดไปแล้ว นี่ น้ำตาลทรายแดง ใส่ไปเลย ทำแบบนี้ นี่ น้ำตาลทรายแดงก็เป็นอาหารจุลินทรีย์ เติมจุลินทรีย์เข้าไปอีก เออ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ย่อยแล้ว อันนี้เป็นน้ำหมักจากเศษอาหาร ที่มีจุลินทรีย์ช่วยย่อย แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ย่อยละ เรียนรู้กันไป เราเองก็จะปลูกไปเรื่อยๆแบบนี้ คืออาจจะ พักการทำช่อง ถนอมดวงตา แต่เราจะไม่หยุดปลูกจนกว่าจะแก่เฒ่าชรา คือเข้าใจป่ะคนรักการปลูกมันหยุดไม่ได้หรอก เสพติดไปเรียบร้อยมาแล้ว เสพติดการปลูกไง เจออะไรมีอะไรก็ปลูกอยู่นั่นน่ะ ทั้งที่มองก็เต็มแล้ว <laughs> ทั้งที่มองเมืองนี่ถ้าจะไม่มีที่ปลูกแล้ว หลายคนเป็นแบบเราเนี่ยแหละ พวกรักการปลูกไง มันเห็นเลยที่มันงอกมาเราเพาะนู่นเพาะนี่ไว้ เพาะไปงั้นเองมันไม่มีที่ปลูกหรอก คือมันไม่มีที่จะปลูกแต่ชอบเพาะเข้าใจป่ะ เห็นอะไรที่มันมีเม็ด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  เราก็จะเอามาเพาะ นี่เรียนรู้กันไป ศึกษากันไปนะจ๊ะ อืมอันนี้อันนี้เพิ่งจะลงอ่ะ เดี๋ยวกันนะ อันนี้ลดหน่อย นี่ถ้าเป็นพวก ไม้ผล พวกไม้ผลนะนะที่ติดลูกติดอะไรเงี้ยลูกเขาก็จะใหญ่ไง เพราะในนี้มีเปลือกทุเรียน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมไนโตรเจนอย่างดี เนี่ยหมักไว้เลยหนึ่งเดือน หนึ่งเดือนนะเอามาใช้ สามวันครั้งเจ็ดวันครั้ง ของเรานี่ส่วนมากจะตักประมาณนี้แล้วก็ใส่กระมังกระมังประมาณนี้ เออใส่น้ำแล้วใส่ตักมาเลย สมมติหนึ่งเดือนผ่านไป ตักมาประมาณนี้เลยเต็มๆแล้วก็ใส่ กระมังแบบนี้แล้วไม่มีสูตรตายตัวบอกไม่ได้นะ แต่อย่างที่บอกไอ้ที่ถ้าใครจะทำก็ เอาหนึ่งแก้วกาแฟ ใส่น้ำยี่สิบลิตรสิบลิตร สามวันครั้งเจ็ดวันครั้ง เท่านั้นเองไม่มีอะไรมาก อันนี้สำหรับมือใหม่หัดปลูกที่ยังไม่รู้ว่าเปลือกทุเรียนเขามีประโยชน์ ใช้โพแทสเซียมจาก ใช้ธาตุอาหารจากธรรมชาติ เนี่ยแล้วเราก็ปิดฝาอันนี้ไม่ต้องปิดก็ได้ไม่มีกลิ่น กลิ่นของทุเรียนไม่เหม็นนะจ๊ะ หลายคนทำแล้วหลายคนรู้แล้ว เขาไม่ไม่เหม็นถ้าเป็นน้ำหมักเปลือกทุเรียน นี่อ่ะ นี่ เนี่ยอย่างเงี้ยช่วยย่อยช่วยย่อย นี่ช่วยย่อยเห็นป่ะ มันจะมีจุลินทรีย์อยู่ในน้ำหมักต่างๆจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ได้ช่วยย่อย นี่ต้องขอบคุณป๊าป๊านะเนี่ย
Good morning.
เออ Good morning
เป็นเกงก็พอมั้งไป
อืม
ตลาด
อืม เมื่อกี้คุยกับป๊าป๊าอยู่ ป๊าป๊าจะเอาตะกร้าไปคืน แม่มณี เนี่ยแบบเนี้ย ใครมีกระป๋องเล็กๆก็ทำได้นะเปลือกทุเรียนลูกนึงก็ได้ ใส่น้ำตาลทรายไปคนๆๆๆถ้าไม่มีจุลินทรีย์เหมือนเรานะของเรามันมีสารพัดจุลินทรีย์อยู่แล้วไง จุลินทรีย์จากน้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักเอ่อผลไม้อะไรเงี้ยใช้ได้ด้วย อะไรที่เป็นจุลินทรีย์สามารถเอามาช่วยย่อยสลาย พวกทำปุ๋ยอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเราตักมาลดราดเดี๋ยวใบไม้ ต้นลูกว่านี่ก็อุ้ยเราเก็บกินทุกวันเลยลูกว่า <laughs> เก็บกินทุกวันเลย อืมแต่มันต้องปีนเนี่ยเห็นบันไดไหม <laughs> เห็นบันไดป่ะต้องปีนเก็บไง เนี่ยดำแล้ว มีให้เรากินทุกวันเลยคือเขาทยอยสุกไง แต่ถ้า หมดรุ่นเมื่อไหร่เราจะตัดให้เขาสั้นเลยนะให้กุดเลยนะ เนี่ยจริงๆอ่ะเราตัดเขาบ่อยมากเลยนะแต่เขาก็ยังสูงไงต้นลูกว่าเนี่ย แล้วเราก็เอาเม็ดลูกว่ามานั่งเพาะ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  เพาะไปงั้นเองอ่ะมันไม่มีที่ปลูกอยู่แล้ว ต้นยอต้นยอ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกคน สุขภาพมาอันดับหนึ่ง หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลา ชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้เลย ชีวิตท่องเอาไว้ว่าชีวิตไม่มีอะไรแน่นอน ชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้ท่อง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  ท่องเอาไว้เลยแบบนี้ แล้วเราก็ดำเนินชีวิตของเราไปเรื่อยๆ เออใครที่จะมุ่งมั่นทำนู่นทำนี่ก็ตั้งใจทำ อย่างที่ตัวเอง ตั้งเป้าหมายไว้ ยังมีแรงมีกำลังมีพลังก็ทำไป แต่ ต้องอย่าเกินกำลังตัวเอง ทำอะไรก็แล้วแต่อย่าเกินกำลังตัวเอง อย่าฝืนร่างกาย เราเองก็ไม่ฝืนแล้ว เราก็พยายามที่ จะดูแล สุขภาพดวงตาให้ดีที่สุดเท่าที่ทำได้ บางครั้งเราอาจจะกดรูปหัวใจกับกดไลค์ให้เท่านั้นนะ เราอาจจะไม่ได้ตอบคอมเมนต์ แต่เรากดรูปหัวใจกดไลค์เพื่อที่จะได้ให้ทุกคนรับรู้ว่าเราอ่านคอมเมนต์แล้ว ซึ่งชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ถูกต้องไหม สมัยที่ร่างกายสุขภาพยังดีดวงตาเรายังดูดียังไม่มีปัญหาเรื่องเจ็บตาเคืองตาเราก็จะตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ ทีนี้พอเกิดปัญหาเกี่ยวกับ สุขภาพดวงตา มันต้องเปลี่ยน ปรับตัวด้วยมันต้องเปลี่ยนแปลง ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา เปลี่ยนแปลงวิธีการทำงานของเรา คือต้องปรับตัว ให้เข้ากับสุขภาพร่างกายของเรา เราก็จะทำไปเรื่อยๆ เราอาจจะ เว้นระยะ ในการลงคลิป แต่เราจะลงช็อตวิดีโอไว้เพื่อเลี้ยงช่อง เอานะอนาคตข้างหน้าพวกเราก็มีวันเกษียณ เกษียณของพวกเราก็คือหยุดทุกสิ่งทุกอย่าง ไปตามสภาพร่างกาย ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะ ทำไปลงคลิปไปเรื่อยๆ เดี๋ยวคนรักการปลูกมาเจอเราเองช่องพวกเราเป็นช่องเจาะกลุ่ม คือยอดวิวบางทีมันก็ลดลง บางทีก็ไม่มีคนเห็น ก็มันเกี่ยวกับระบบของพี่ยูเขาอะ ซึ่งเราไม่อยากจะบ่น เพราะเราสังเกตเห็นใน Analytics ข้อมูลวิเคราะห์อะไรเยอะแยะตะแปะเป็นลม มีใครรู้บ้างว่าพี่ยูกับสปอนเซอร์เขาแบ่ง แบ่งรายได้ จาก ที่ลงช่องพวกเราเนี่ยเท่าไหร่ แล้วมีใครรู้บ้างว่าพี่ยูเนี่ยเขาแบ่งรายได้ให้เราเท่าไหร่ จาก โฆษณานั้นๆ โฆษณาชิ้นนั้นแบ่งเท่าไหร่ สินค้าบริการชิ้นนั้นแบ่งให้เราเท่าไหร่ มีใครรู้บ้าง ไม่มีใครรู้นะจ๊ะ เออ อาจจะบอกว่าโอ้ยมีคนรู้นะสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ่อ อันนี้ เราไม่รู้จริงๆ เพราะฉะนั้น ใครที่ต้องการสร้างรายได้ เปิดสร้างรายได้ ทำช่องเพื่อเปิดสร้างรายได้ ก็จำไว้ว่ากฎระเบียบข้อบังคับของพี่ยูเขาก็คือ หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมง ภายใน หนึ่ง ปีเท่านั้น ภายใน หนึ่ง ปีจะต้องผ่านให้ หนึ่งพัน ซับ สี่พัน ชั่วโมง ถ้าไม่ผ่าน สี่พัน ชั่วโมง เริ่มใหม่ พอเริ่มใหม่ คนที่กำลังจะผ่านกฎอยู่แล้ว ภายใน หนึ่ง ปี แล้วไม่ผ่าน ต้องเริ่มนับใหม่ เป็นไง ท้อ หลายคนที่ตั้งใจที่เปิดเพื่อสร้างรายได้ หาเงินกับออนไลน์ หาเงินกับแพลตฟอร์ม อะไรแบบนี้ ท้อนะ แต่ถามว่า ไอสิ่งที่เราเคยพูดไปเทคนิคต่างๆ มันใช้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นไปเรียนรู้ใหม่ แล้วก็ให้นึกถึง psychology the psychology of marketing จิตวิทยาทางการตลาด ให้ไปศึกษาตรงนี้ อยากให้ทุกคนส่วนเราจบ marketing เราก็ย่อมรู้ดี ว่าสิ่งที่เราเห็นหลายๆอย่าง มันเป็นโลกมายาว่ะ <laughs> มันเป็นโลกมายาโซเชียล มายาโซเชียล มายาโซเชียล ฮะ แล้วเราก็ เห็นความ ผิดปกติ หลายๆอย่าง จากการแบ่งรายได้ให้กับพวกเรา เราเห็นความผิดปกติ เพราะฉะนั้นให้สังเกตไปที่เข้าไปที่ Analytics เข้าไปตรวจเช็คไปดูนู่นดูนี่ดูนี่ดูนั่นซะ นะ เดี๋ยวเราก็จะบ่นอีกหลายคลิป <laughs> อันนี้คือคือ จากประสบการณ์ของเราเนี่ยที่เราเป็นคนช่างสังเกต แล้วเราไปอ่านหมดเลยทุกสิ่งทุกอย่างใน Gmail ในอีเมล ในการแจ้งเตือน ต่างๆ เราอ่านหมดเลย เพราะฉะนั้นเราถึงเข้าใจว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วเราเป็น partner เราเป็นหุ้นส่วน เราไม่ใช่ employee employee คือลูกจ้าง แต่ partner คือหุ้นส่วน เข้าใจใช่ไหม เราเป็นหุ้นส่วนไง เราไม่ใช่ลูกจ้าง เพราะฉะนั้นการเป็นหุ้นส่วนจะต้องมีการแบ่งรายได้ให้เรา ถูกต้องไหม แบ่งรายได้ แบ่งผลกำไรมาให้เรา แต่ใครจะรู้บ้างว่ากี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนลูกจ้างนี่จะได้เป็นรายเดือน ถูกต้องไหม ถ้าเป็นลูกจ้างนี่ได้เงินรายเดือน เป็นรายเดือน แต่หุ้นส่วนเป็นการแบ่งปันผลกำไร แพร่มาขนาดนี้แล้ว <laughs> ใครจะฟังจบไม่จบเราไม่ซีเรียส แต่อยากให้หลายๆคนที่ฟังเราจบ ให้ไปสังเกตเอาดีๆ ไปที่ Analytics คือข้อมูลวิเคราะห์ เปิดมันเลยทุกสิ่งทุกอย่าง ข้อมูลวิเคราะห์ ดูซิว่าช่องเราเนี่ยมีใครมาดูอายุเท่าไหร่มาดู ดูซิเดือนนี้เดือนนี้เดือนนี้ มันขึ้นกราฟมันขึ้นเท่าไหร่ เดือนนี้เดือนมีนาเมษาพฤษภามันขึ้นเท่าไหร่ มันจะมีกราฟเขาเราถึงได้บอกว่าข้อมูลวิเคราะห์อ่ะถ้าใครถ้าใครที่รู้ เกี่ยวกับข้อมูลวิเคราะห์เขาก็จะเลื่อนไปดูนู่นนี่นี่นั่น แบบอัตราการคลิกต่างๆ มันจะบอกหมดเลย มันบอกหมดเลย มันใช้ เอ ไอ ไง <laughs> มันใช้ เอ ไอ หลายคนตอนนี้ก็ใช้ เอ ไอ เอ่อ หลอกใช้ เอ ไอ ก็มี อ่า เห็นไหม คำว่าหลอกใช้ เอ ไอ อ่ะ เรามั่นใจว่าคนที่เก่งทางด้าน ไอ ที สามารถหลอก เอ ไอ ได้ อีอี ว่าต่อให้เก่งขนาดไหนก็ไม่เก่งเท่ามนุษย์หรอก เอ ไอ อ่ะ Artificial Intelligence ก็คือปัญญาประดิษฐ์ ปัญญาประดิษฐ์ ก็คือมนุษย์สร้างขึ้นมาเท่านั้นเอง นะ ไปเรียนรู้กันนะจ๊ะ เราเป็นไกด์ให้ บอกเป็นไกด์ให้ว่า เออ ไปที่ Analytics เท่านั้นแหละ และจะหูตาสว่างเหมือนเรา อันนี้คือเรื่องจริง แต่ถ้าใครแบบรักที่จะเข้าใจป่ะ สมมติเราเปิด เปิดช่อง เราเปิดช่องมาแต่ยังไม่ได้ลงคลิปนะ เรายังไม่ได้ลงคลิปใช่ป่ะ เราเปิดช่อง เราแบบมีบัญชีแล้ว เปิดบัญชี เปิดบัญชี Google เพื่อที่ปรากฏติดตามนู่นนี่นี่นั่น เพื่อจะไป หาคนนู้นไปคอมเมนต์คนนู้นคนนี้ แต่วันใดวันหนึ่งสมมติเราเปิดทิ้งมาห้าปีแล้ว เปิดทิ้งมา วันนี้เราอยากจะสร้างช่องแล้ว พอสร้างช่องลงคลิปไปปุ๊บ นั่นคือเป็นการสร้างช่อง มันนับตั้งแต่วันนั้นเลย พอนับตั้งแต่วันนั้นปุ๊บ ทำไปเรื่อยๆ โฆษณาวิ่งเข้าเลย สมมติคนนั้นเขาตั้งใจที่จะ เอ่อลงคลิปธรรมดาธรรมดา ไม่ได้มาสนใจที่จะเปิดสร้างรายได้ด้วยซ้ำ แต่มีโฆษณาลงแล้วอะ เท่ากับพี่ยูกับสปอนเซอร์ได้ตังค์ เราถูกเอาเปรียบนะจ๊ะทุกคน คนที่ไม่รู้ไม่เป็นไร แต่คนที่รู้แล้ว เขาก็จะรู้ว่าเรา เรา หาเงินให้เขาโดยที่เราเสียค่าเน็ต อย่างเดียว หลายคนไม่ไม่ซีเรียส ไม่ซีเรียส เพราะไม่ได้เปิดสร้างรายได้ มีเงินอยู่แล้ว ฐานะทางบ้านดีอยู่แล้ว ร่ำรวยอยู่แล้ว แต่อัดคลิปเพื่อที่จะ สนุกสนาน บันทึกนู่น บันทึกนี่ บันทึกชีวิตประจำวัน ไลฟ์สไตล์อะไรเงี้ย อันนั้นเขาก็ไม่ซีเรียส แต่คนที่ต้องการเปิดสร้างรายได้เนี่ย เรามองว่า เขาเอาเปรียบเรา ขยันลงคลิปใหญ่เลยโอ้หวังว่าเราจะได้เปิดสร้างรายได้ มีรายได้เข้าเข้าบัญชีโอ้ยอัดอัดอัดรัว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  โฆษณาก็วิ่งเข้าเลยตุ๊ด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 โฆษณาวิ่งเข้าทุกคลิปเลย เพราะว่า ปัจจุบันนี้ใครจะเปิดสร้างรายได้ไม่ได้ ไม่สนใจ ถ้าเปิดช่องขึ้นมา เอาโฆษณาลงเลย พี่ยูอัดโฆษณาลงมาที่ช่องเรา ยิ่งคลิปยาวเกินสิบนาที มันก็ได้หลายหลายชิ้นเลยโฆษณาน่ะ เข้าใจใช่ไหม เข้าใจที่เราพูดนะ ได้หลายชิ้นเลย เขาก็แบ่งไปดิอุ้ยแบ่งกันเพลินเลยกินกันเพลินเลยระหว่างพี่ยูกับกับสปอนเซอร์ คลิปยาวสิบนาที มีโฆษณาลงสักสามสี่ สี่ชิ้น พี่ยูกับสปอนเซอร์ก็กินแบ่งเงินกันไป ส่วนเราที่เป็นเจ้าของช่อง ขยันแทบตาย พอใกล้ที่จะ สี่พัน ชั่วโมงแล้ว ปรากฏว่า ไม่ได้ครับไม่ผ่าน จะครบปีหรือผ่านไปกำลังจะครบ สี่พัน ชั่วโมงในภายในหนึ่งปี ไม่ได้ไปเริ่มใหม่ <laughs> อืมเราต้องพูดเราต้องพูดเรื่องนี้เราต้องพูด เพราะมีอีกหลายคนที่ไม่รู้ ไม่รู้เล่เพทุบายของพวกแพลตฟอร์ม <laughs> ใครฟังจบไม่จบไม่ซีเรียส แต่คนที่มีสินค้าบริการอยู่ในมือ ทำไปเลย แต่ก็อีกอะ ใช่ไหม มันมันก็เพิ่มเพิ่มยอดขายของเรา แต่มันก็เอาโฆษณาลงมาอีกอะ มันก็มีแต่ได้ไง พี่ยูอะเขาก็จะมีแต่ได้ไง เออ แต่มันแต่คนที่ขายสินค้าบริการมันก็จะทำให้มียอดขายเพิ่มแค่นั้นเอง แต่เราก็ต้องยอมนะยอมพี่เขาอะนะ คือหมายถึงอะในเมื่อหากินบนแพลตฟอร์มเขาก็ต้อง ก็ต้องอะไร ก็ต้องให้เขาสินะ หาเงินบนแพลตฟอร์มเขาอะ ก็ต้องให้เงินเขาด้วยจ่ายเงินเขาด้วยใช่ป่ะ จะไม่แบบทำแบบ ให้มันรกเซิร์ฟเวอร์ทำไม เอาโฆษณาอัดลงไปเลย short video ก็เหมือนกัน ไม่รู้วิวมาจากไหนเกี่ยวลิงก์เราไปอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ไปศึกษาเอา ไปละทำงานต่อ คลิปนี้ก็ไม่รู้จะปล่อยตอนไหนเหมือนกัน ทำไปเรื่อยๆแล้วกันนะ ดูแลสุขภาพด้วยที่สำคัญ แค่นี้นะ